มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆวันนี้เยตะจะพาเพื่อนๆมากินขนมจีนน้ำยาป่าเยตะทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ไม่มีขนมจีนก็เลยไม่ได้กินแต่ว่า เยตะไม่กล้าไม่กล้าเอาไปให้แม่เยตะกินเพื่อนๆมันโคตรเผ็ดเลยเพิ่งทำครั้งแรกเนาะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเยตะจะให้เพื่อนๆดูมันน่ากินนะนี่ น่ากินไหม น่ากินมากเลยแต่มันก็อร่อยนะอร่อยเพื่อนๆอร่อยมากเลยแต่ว่า มัน <laughs> เยตาต้อง <laughs> โดนแฟนบ่นให้เยตาต้องกินในครัว <laughs> กินในครัวเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวเยตาจะให้ดูค่ะตั้งวิดีโอของเยตานะเยตาเห็นไอ้อะไรนะเขาเขาในแคตตาล็อกของของไอ้นั่นน่ะ ของมิสทีนนะเห็นแต่รูป <laughs> เห็นแต่รูปเยตาสั่งมา สั่งมานะ ขาตั้งขนาดนี้ <laughs> ขาตั้งวิดีโอนะเออเนาะ เสื้อไหมเสื้อไหม น้องสาวซื้อมาฝาก <laughs> นี่ เห็นไหมน่ากินเนาะเพื่อนๆมันน่ากินมากเลยแต่มันมันก็อร่อยนะเพื่อนๆแต่ยายตะกะเครื่องปรุงไม่ถูกเนาะเพิ่งทำครั้งแรกเอง แบบโอ้ยมันมันโคตรเผ็ดเลยน่ะยายตะจะเอาไปให้แม่ยายตะกินแต่ไม่กล้าเอาไปให้เดี๋ยวกลัวโดนด่า เดี๋ยวเดี๋ยวทำชุดหลังดีกว่า ยายตาเพิ่งทำชุดแรกทำยังไงล่ะเพื่อนๆจะได้เห็นจะได้เห็นเออเดี๋ยวหัก หักขากล้องให้มันเตี้ยๆก่อนให้ยายตารู้จักทำไหมเนี่ย นี่เออทำเป็นนี่หว่า เอาจะมา <laughs> มันก็ไม่เห็นหน้าคนนะเพื่อนๆเออเห็นอยู่เห็นอยู่ เดี๋ยว เออมา <laughs> ไม่ต้องเห็นหน้าคนหรอก เออ เห็นแล้วเนาะ เป็นไงบ้างเพื่อนๆ <laughs> สบายดีกันไหมสวัสดีปีใหม่ สงสัยจะคิดถึงเยตาแย่แล้วเยตาก็คิดถึงเพื่อนๆเนาะ ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเลย ปีใหม่มัวแต่วุ่นๆกับลูกหลาน เฮ้ยแต่เยตาไม่มีผักนะเพื่อนๆเพราะว่า มัน ช่วงนี้เขาหยุดกันนะมันไม่มีนี่มีผักแค่นี้แหละ ใส่เข้าไป มีถั่วมี โอ้ยถั่วไม่มี มีมะเขือ มีมะเขือกับอะไรนะอืม กับเออเขาเรียกว่าอะไรนะเพื่อนๆมะเขือกับแตงกวา กินยังไงเนาะนี่ขนมจีนน้ำยาป่า มามามา อืม อร่อยเพื่อนๆอร่อยมากเลยภูมิใจตัวเองที่ทำเป็นไม่ว่ามันเผ็ด เผ็ดสุดยอด ยีตาใส่พริกเม็ดเล็กนะอืม อยากกินมานานแล้ว เขามีขายแต่น้ำยากะทินะเนี่ยจ๊ะไม่ชอบกิน น้ำยาป่าน้ำยาป่าเขาไม่มีขาย เผ็ด เผ็ดสุดยอด ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่หรอกเนาะ เนี่ยตะกินไปแล้วตอนกลางวัน น้ำหูน้ำตาไหล เพราะตอนกลางวันมัน ไม่มีผักด้วย สบายดีกันทุกคนเนาะเพื่อนๆ <laughs> เนี่ยตะก็สบายดี ปีใหม่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนอยู่บ้าน มาเด้อมาเด้อ เมื่อคืนก็ ตอนสองทุ่มแล้วดูหนังออกไปเอาส้มโอมาปอก <laughs> ไม่มีอะไรกิน นี่ก็สองทุ่มแล้วนะเพื่อนๆไม่จะกินข้าวดึก เมื่อวาน กินข้าวดึกทุกวัน ใบมะกรูดก็กิน เป็นยา อร่อยมากเลยเพื่อนๆ <laughs> ขนาดอยู่นี่นะเอ่อครัวมีแต่หน้าต่างรอบนะต้มนะต้มแฟนก็บ่นใหญ่เลย ไปอยู่นอกไปอยู่เมืองนอกจะทำกินได้ยังไง ห้องครัวไม่มีหน้าต่างเลย เขาบ่นก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะอยู่นี่นะแต่อยู่โน่นน่ะ เกรงใจเขา อืม มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งน่ะ ไลน์มาคุยกันบอกว่า ให้ยายตะ ไป โลตัสวันก่อนเนาะ ไปโลตัสวันก่อนแล้วไปเห็นพวกผลไม้เมืองนอกน่ะ ว่ามันแพง เพื่อนคนนี้ที่อยู่เมืองนอกด้วยกันน่ะ เขามาเที่ยวเมืองไทยน่ะที่ที่มาหาวันนั้นน่ะนะ แฟนกลับมาหาวันนั้นก็บอกว่า เออเนาะคนเมืองนอกยังไม่กล้าซื้อกินเลยผลไม้เมืองไทยแต่คนไทยกล้าซื้อกินเนาะมันแพงน่ะอืมมันแพงจริงๆ แฟนยายตะวันนี้ยายตะผัดข้าวผัดให้กินเมื่อตอนกลางวัน กินง่าย เมื่อตอนกลางวันอะ แต่โอ๊ยลืมเอาหมูออกจากตู้ตู้แช่แข็งนะเอาหมูออกมันช้าหมูมันยังแข็งอยู่ เออทำอะไรให้กินเนาะไม่มีอะไรให้กินแกว่าไงรู้ไหม แกว่า มีไข่ไหมในตู้เย็นว่างี้อืม ทำไข่ดาว สี่ฟอง ไปเก็บผักสลัดในสวนแค่นี้จบ ผักสลัดกับไข่ดาว สี่ฟองอืม นี่ตอนนี้ ตอนเย็นนี้ผัดข้าวผัดให้กิน <laughs> อ่าอะไรไม่ได้ <laughs> เอ่อตอนแรกว่าจะทำสเต็กให้เขากินนะหมูนะแต่ว่ามันไม่รู้จะกินกับอะไรผักมันไม่มีเออเมื่อวานมันกินเมื่อเช้ามันกินสลัดไปแล้วเนาะ ก็เลยจะกินสลัดอีกก็ยังไงไม่รู้ก็เลย <sighs> เผ็ดเผ็ด ก็เลยผัดข้าวผัดให้กิน มาเด้อเพื่อนๆอร่อยสุดๆเลย ตาภูมิใจตัวเองที่ทำที่ทำกินเป็นนะ เดี๋ยววันหลังจะทำใหม่ เดี๋ยววันหลังจะทำเอาไปให้แม่ชิม <laughs> แม่อย่าพึ่งเด้อแม่ดูวิดีโอ <laughs> ดูวิดีโอเด้อแม่เด้อ <laughs> ตอนแรกทำวิดีโอนะขำๆเพื่อนๆไม่บอกลูกไม่บอกแม่ <laughs> ผลสุดท้ายทั้งลูกทั้งแม่นะแอบดูวิดีโอของเรา <laughs> ตอนแรกมันกลัวโดนด่าไม่บอก <laughs> ลูกก็แอบทำ ผลสุดท้ายลูกมาจากโรงเรียนมาเปิดมากดกดติดตามให้ให้ยายให้แม่ของเรานะลูกกดติดตามให้ <laughs> อร่อยเพื่อนๆอืม คิดถึงคิดถึงมาเห็นตั้งนานคิดถึงเนาะมีอะไรโชว์ก็กินโชว์ก็ได้ยั่วยั่วยั่วเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะ อืม ยายตาไม่มีผักเยอะ มีผักนิดเดียว อืม ตอนกลางวันยายตากินไม่มีผักเลย ไม่มีผักกินค่อยยังชั่วนะไม่ค่อยเผ็ด เพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนๆยายตาไม่เอาไปให้แม่ยายตากิน ก่อนที่ยายตาจะทำในนี่นะ แม่เขาแกง แกง อะไรเนาะแกงฟักทองใส่ปลาช่อน เออแล้วพอตอนที่ยายตาไปหา ตะไคร้ใบมะกรูดอย่างเงี้ยเห็นพ่อก็บ่นว่าแม่แกงเผ็ด เออไอเราก็เลยเข้าไปชิมชิมแกง มันไม่เผ็ดเลยนะที่เราชิมนะบังเอิญเรามาทำอันนี้มันเผ็ดเกิน แค่นี้แหละเพื่อนๆ ไม่ไหวแล้วน้ำมูกน้ำอะไรไหลแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะคิดถึงคิดถึง ครั้งที่สาม จ้าสวัสดีจ้า โชคดีปีใหม่นะเพื่อนๆ